สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องอ้ายเซียงทุกคนครับ วันนี้จะพามาเฮ็ดโต๊ะไว้วางชิ้นงาน diy ของเฮาครับ หลังจากที่ผมไปซื้อเหล็กมาแล้วเนาะ วัสดุ วัสดุผมก็จะมีเหล็กกับ กระเบื้องกระเบื้องอยู่นี่ครับ นี่กระเบื้อง ไปรับชมกันเลยครับผม หลังจากหลังจากที่เราได้วัดขนาดแล้วนะครับ ได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับก็คือ ขนาด เก้าสิบ คูณหกสิบนะครับโต๊ะของเราจะเป็นโต๊ะวางชิ้นงาน diy นะครับผมวางตู้ลำโพง โต๊ะกินข้าว เราได้ขนาดได้ชาแล้วก็จะมาจับมุม เชื่อมเข้าไปครับ นี่ก็ บ่ได้ หางมุมหางหยังนะครับผมบ่ได้ตัดองศานะครับผม เฮ็ดใส่งานเจ้าของนะครับ ก็จับต่อกันจังซี่เลยนะครับ มันจะบ่ได้เสียเวลาเนาะ เรามีงานหลายอย่างมื้อหนึ่ง เราก็จะนำเอากระเบื้องเนาะ แล้วใส่งานแต่สมัยเฮ็ดบ้าน สามปีที่แล้วนะครับมาล้างทำความสะอาด เพื่อเป็น รองพื้นเขา นี่กับประหยัดไปแล้วบ่ได้ซื้อเด้ เข้าได้ล้างทำความสะอาดนะครับ มีขนาดหกสิบ คูณสามสิบทำการกันกลางขันกลางรับน้ำหนัก ระหว่างกลาง โต๊ะนะครับ หนึ่งเซน นี่ครับ สูตรในของคือเปล่า สนุกกว่า สิบแปดมีสามสิบยี่สิบเก้า สูตรไม่ยังไงยังไง อ้าวนิดหน่อยขาดไปเส้นเดียวเอ้า ผิดหวังนะที่งานสร้าง สร้างสายหาเดี๋ยวกับไฟใหม่ผมให้คนเบิ่งเท่านั้น ตัวว่างลำโพงบลูทูธ ได้เบิดสุอยางครับเฮ็ดสั่นว่างของข้างล่างก็ได้ ตัวนี้คือเซ็ตเลยครับ อ้ายเซียงก่อน จะปูกระเบื้องครับ แต่เป็นของหมัก เห็นไหม เดี๋ยวผมเช็คกันเนี่ยกันเอาเงินมาว่าเขาเป็นอะไรเอา ลงเข้าไป เช็คเช็ค อ๋ออ๋ออ๋อมันทะลุเนี่ย เสร็จแล้วนะครับผมโต๊ะ วางชิ้นงาน diy ของเรานะครับ งบประมาณ สองร้อย บาท ผมซื้อเหล็กมาหนึ่งเส้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ซิลิโคน สี่สิบ บาท หลอดหนึ่งสี่สิบ บาทเนาะ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ งบไม่เกิน สองร้อย ครับ กระเบื้องนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ กระเบื้องจะเป็นกระเบื้องเก่านะครับผมทำบ้านเนาะ แล้วก็มีเหล็กเก่าอยู่นิดนึง เหล็กที่เก่าๆเอามาเก็บมาผสมกันเนาะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณครับผม